สวัสดีครับเพื่อนๆช่างแตกจักรพงศ์นะครับ วันนี้ก็นะครับ มาคุยแล้วก็พูดจากันนะครับ วันนี้ไม่มีการสาธิตในงานซ่อมจักรนะครับ ซึ่งวันนี้ช่างแตกก็จะมาอธิบายนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ เอ่อคิดถึงเพื่อนๆนั่นแหละก็เลยนะครับ ช่วงนี้นะครับก็คือว่าเพจของช่างเนี่ยนะครับ โดนจำกัดหลายอย่างเลยนะครับ ก็เลยว่า เอ่อเพื่อนๆก็เลยมองไม่เห็นช่างนะครับ บางทีบางคนก็บอกว่าช่างเงียบหายไปเลยนะครับ นานๆเข้ามาคอมเมนต์ทีนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยช่างลงคลิปทุกวันแหละนะครับ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ดันไปหาเพื่อนๆนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ เรื่องงานซ่อมหรือว่างานอะไรที่ว่าเอ่อเกี่ยวกับลูกลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆในเพจถามช่างมาเนี่ยนะครับ ช่างอาจจะมีงานตอบช้าบ้างนะครับ แล้วก็เอ่อเวลาเราสลับเพจกับ Facebook ส่วนตัวเนี่ยนะครับ เพราะว่าผมทำคนเดียวนะครับ ก็ เอ่อทำทั้งเพจทั้งเพจทั้ง Facebook ส่วนตัวแล้วก็ทำในช่องของเอ่อพี่ยูเขานะครับ ก็ ก็เลยทำให้มันมันเอ่อเข้าไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆได้ได้ช้านะครับกราบขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็นะครับส่วนเรื่องงานซ่อมหรือว่าเทคนิคในงานซ่อมจักรต่างๆเนี่ยนะครับ ผมจะบอกเพื่อนๆไว้ให้เลยว่านะครับ ผมเป็นช่างที่ยังไม่เก่งพอนะครับ เรื่องบางเรื่องเนี่ยผมก็ยังแบบ ยังซ่อมไม่ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็คือเราเราซ่อมได้เฉพาะ ที่เราซ่อมได้พอเราซ่อมได้เสร็จแล้วเรารู้เราก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับเผื่อบางครั้งบางทีเนี่ยบุญกุศล ของผมที่ได้บอกเพื่อนๆไปในการซ่อมจักรเอ้ยอ่าเพื่อนๆบางคนซ่อมตามช่างแล้วซ่อมได้นะครับ ก็เอ่อมันก็เกิดกุศลนะครับ บางคนทำตามแล้วทำเอ่อซ่อมไม่ได้อะไรประมาณนี้มันก็มันก็ทำให้เอ่อบางคนที่เขาทำทำด้วยไม่ได้เนี่ยมันก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ ก็จะไม่เกิดผลมันก็แล้วแต่ว่าใครจะทำได้คลิปช่างบางคลิปมันก็ ไม่ได้เทพเหมือนกับว่าคนจะทำตามแล้วมันได้ เพราะว่าเทคนิคในงานซ่อมจักรต่างๆเนี่ยนะครับ มันขึ้นอยู่นะครับ มันขึ้นอยู่กับงานของของสิ่งที่เราจะจะซ่อมมากกว่าก็คือทั้งประสบการณ์ด้วยแล้วก็ อันนี้อันนู้นอันนั้นหลายๆอย่างนะครับ สมมุติ สมมุติช่างจะบอกเลยว่าบางมีเพื่อนๆเขามาถามช่างว่า จักรด้ายขาดเนี่ยแก้ไขตรงไหนนะครับ ผมจะบอกไว้ให้เลยนะครับ <laughs> จักรด้ายขาดเนี่ยนะครับ ส่วนมากส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเพื่อนๆอาจจะมองข้ามหลายๆ ส่วนด้ายขาดมันมีหลายสาเหตุมากนะครับ ทั้งแป้นคม ทั้งโรตารี่เป็นรอยนะครับ ทั้งเข็มงอ ทั้งตีนผีชิดเกินไปนะครับโอ้ยหลายอย่างมากเพื่อนๆนะครับ ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะ adapt ในส่วนที่เรารู้ในความรู้ของช่างที่บอกไปเนี่ย ไปใช้ไหมนะครับ บางคน เพื่อนๆบางคนไม่เคยเข้าไปดูคลิปผมเลยนะครับแต่เป็นคนที่ติดตามในเพจผมนั่นแหละนะครับ แต่ไม่เคยเข้าไปดูคลิปให้มันลึกซึ้งแล้วทีนี้มันก็เลยทำให้ให้เวลาเรามีปัญหาจริงๆเนี่ยนะครับติดต่อช่างก็ติดต่อยากอันนี้คือต่างจังหวัดนะนะครับต่างจังหวัดทำไมทำไมผมถึงลงคลิปล่ะ ลูกค้าผมอยู่ต่างจังหวัดเยอะมากเลยนะครับตั้งแต่สมัยก่อนโน้นผมขายจากไปต่างจังหวัดได้เยอะมาก แล้วทีนี้เวลาผมจะวิ่งไปบริการเขาเนี่ยนะครับมันก็ยากผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดี ก็เลย ลงคลิปให้เพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดได้ดูถ้าเขาทำตามแล้วได้ผลเนี่ยมันก็เกิดบุญกุศลของเราเองนะครับเพื่อนๆเนาะประมาณนั้นผมไม่ได้เป็นช่างที่เก่งนะ นะครับไม่ก็คือแบบซ่อมจักรไม่ได้เก่งเลยนะครับก็คือว่ารู้จักเรียนรู้เอานะแล้วก็เอาเอาใจของเรา เป็นกุศลนะครับเรารู้อะไร อันนี้มันแปลกๆเราอยากจะบอกเพื่อนๆว่า นู่นนี่นั่นให้เพื่อนๆได้แก้ไขเองได้โดยที่ไม่เสียเงินมันก็ดีนะมันเป็นกุศลนะครับก็หวังว่าบุญกุศลของช่างได้ทำเนี่ย มันก็จะเป็น กุศลหนุนนำเนาะให้ช่างได้แบบ เเราทำแบบคลิปแบบ ผมทำคลิปเนี่ยเพื่อนๆเชื่อไหม ผมทำคนเดียว พูดคนเดียวตั้งขากล้องคนเดียวแล้วก็ไม่มีการตัดต่อซะส่วนใหญ่มีแค่ตัดต่อฝั่งหัวฝั่งท้ายไม่มีใส่เอฟเฟกต์ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้เห็นคลิปที่มันเป็นคลิปสดแล้วก็แก้ไขปัญหาได้ของจริงๆเท่านั้นนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะได้รู้ว่าเอองานแก้ไขปัญหาจากเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะซ่อมง่ายๆนะนะครับมันก็มีหลักการมีเหตุผลมีอะไรของมันแต่ถ้าเรารู้พื้นฐานเราเรียนรู้กับเขาเนี่ยมันมันก็จะทำให้เราเข้าใจจักรของเราที่เย็บอยู่ทุกวันนั่นเองเพื่อนๆนะครับเนาะวันนี้ไม่มีอะไร คิดถึงเพื่อนๆหลายๆท่านที่เงียบหายไปนะครับแล้วก็ ขอบพระคุณทุกๆท่าน เอฟ ซี ของช่างที่เขายังเหนียวแน่นแล้วก็ยัง ดูช่างอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งมันก็เป็นกำลังใจให้ช่างลงคลิปนั่นแหละนะครับ ส่วนรายดงรายได้ที่ลงคลิปไปเนี่ยนะครับแทบจะไม่มีเลยนะครับมีขึ้นเดือนหนึ่งก็ทีละไม่ถึงเหรียญหรอกเพื่อนๆนะครับพี่ยูก็ได้เยอะอยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงหลักหลายหลักเป็นหมื่นเหมือนเขานะครับก็ สี่ห้า เดือนได้ร้อยเหรียญทีก็คือเราทำคลิปที่เป็นเป็นความรู้ซะมากกว่า เราไม่ได้เจาะจงที่ว่าเราต้องได้เงินนะครับซึ่งเราไม่ได้เงินแต่ผมคิดว่ากุศลที่ผมบอกเพื่อนๆไปเนี่ย บอกไปแล้วเพื่อนๆทำตามได้ ได้แล้วมันเกิดประโยชน์เนี่ยอันนั้นคือ หลักๆของผมที่ผมได้ทำอยู่ทุกวันนี้นะครับเพื่อนๆเนาะ ก็คิดถึงเพื่อนๆทุกๆท่านแหละลงคลิปทุกวันนะครับ ก็วันนี้ก็มาเห็นหน้าค่าตาจะไม่รู้ตั้งกล้องเพื่อนๆจะเห็นหน้าช่างไหมนะครับเดี๋ยวดูกันนะครับ วันนี้พอแค่นี้นะกินข้าวเที่ยงด้วยกันนะครับ วันนี้พักเที่ยงนะครับก็เลยมาลงคลิปยาวเพื่ออธิบายเพื่อนๆว่าช่างแตกเนี่ยตอบแชทช้าเนี่ยอย่าว่านะตอบช้าแต่ตอบทุกแชทนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ส่วนลูกค้าที่เราวิ่งตามงานเขาทุกวันก็คือลูกค้าเขาซื้อจากเรานั่นแหละ เราต้องตามให้เขาก่อนนะครับ เพราะว่าเขาก็ซื้อจากกับเราเนาะเราก็ต้องดูแลเขานะครับ ประมาณนั้นเนาะครับเพื่อนๆเนาะ วันนี้พอแค่นี้จ้ะสวัสดีครับผมรวยๆทุกท่านนะครับ